ฮะส่วนรถมีเป็นแสนป๊าดรถงามบักคักหนึ่งคือรถหลายแท้บ่อยากเสือเลยไปดอก โอ้ รถอีหยังคืองามแท้วะรถผู้ใดนี่คันบักใหญ่จอดอยู่ทงไฮ่ทงนา ปาดปาดปาดฟอร์ดเรนเจอร์โอ้อยากได้แท้วะ งามงามอีหลีจบอีหลีเอา ท่านผู้ชมตัวนี้ <laughs> โอ้ยเรามาแอบเบิ่งกันเนาะอันมื้อนี้ก็มาอยู่ทงไฮ่ทงนาว่าสิไปหาปลาหาเห็ดเอ้าลืมคุซ้ำมันเป็นหยังหลายดอกค่ะเล็กเด้อพอดีมาขายรถมาจากฟอร์ด PIJITPHET มื้อนี้เล็กก็มากับ Ford Ranger รุ่น XLT โอ้ขออนุญาตวางก่อนเด้อเดี๋ยวไปหาปลาบ่ทัน Ford Ranger รุ่น XLT นะคะคันนี้ราคาเงินสดเพิ่น 889,000 บาท แต่ว่าเล็กว่ามันแพงไปเล็กบ่ขายเล็กขาย 789,000 บาทเท่านั้นฝ้าวจับจองกันเข้ามาไปเดี๋ยวเล็กพามาเบิ่งว่ามันมีหยังพิเศษแน่อันแรกนะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้ไฟตัดหมอกนะคะมีให้กระจังหน้าโลโก้ฟอร์ดชัดเจนนะคะพร้อมกับโครเมียมไปตามมาเบิ่งกันค่ะว่ามีหยังแน่ ต่อไปนะคะขนาดล้อแม็กตัวนี้ของเฮาเป็นแม็กขอบ 17หน้ายาง265นะคะกระจกด้านข้างของเฮาเป็นกระจกไฟฟ้าพับเก็บได้เนาะบานใหญ่นะคะเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะมองเห็นชัดเจนบ่บดบังเฮามาเบิ่งภายในกันว่าภายในมันมีหยังแน่สำหรับภายในนะคะของเฮาก็จะเป็นในส่วนของเครื่องเสียงนะคะสามารถรองรับ CD MP3 USB ได้นะคะระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติในส่วนของคิวกันศาสตร์ตรงนี้เฮาให้ทั้ง4บานเป็นของแท้ที่มาจากโรงงานบ่หลุดนะคะ สำหรับในเรื่องของความปลอดภัยด้านหลังเขายังมีอุปกรณ์ล็อกเด็กให้พร้อมกรณีที่มีเด็กน้อยนะคะลูกหลาน ที่ดื้อๆซนๆสามารถล็อกเด็กได้นำ ส่วนเบาะด้านหลังนะคะก็เป็นพื้นที่กว้างขวางสามารถนั่งได้3คนแบบสบายๆได้เลย ส่วนของถังน้ำมันนะคะตัวนี้ก็จุได้หลายแลนได้กันยาวๆไปเลยต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของกันชนด้านหลังของเฮาเป็นแบบโครเมียมแข็งแกร่งนะคะที่สำคัญยังมีในส่วนของเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าพร้อม4จุดเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ กระบะค่อนข้างที่จะใหญ่บรรทุกได้หลาย แข็งแกร่ง เหมาะกับการบรรทุกของ ไปให้ไปหน้าสำหรับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.2 cc นะคะแรงม้าเพิ่นก็อยู่ที่160แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่385นิวตันเมตรบอกได้เลยว่าเหลือๆขออนุญาตอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะรถคันนี้ราคาค่าโต 889,000 บาทแต่ว่าเล็กบ่ขายเล็กลดหายไปเลยทันที 100,000 บาทถ้วน มันมีเพียง2คันเท่านั้นเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เล็กโดยตรงเบอร์โทรนะคะ 0898465720 หรือว่า ID Line LEXCUB สำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ ช่องทางเพจ ของบริษัท PIJITPHET หรือ YouTube นะคะ ช่อง PIJITPHET ถ้าหากว่าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะเว้าโดนหลาย แต่กล้องเพิ่นก็คือสีเมื่อยเด้อ <laughs> ไปถ่ายอยู่ทงไฮทงหน้าบุญระวังเขาปักเด้ออย่าลืมนะคะเลือกฟอร์ดเลือก PIJITPHET เท่านั้นมื้อนี้ก็ขอลากันไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
นั่นควยกุจีควยกุจีควยกุจีอยู่ในกี่ของวัวและควายให้พวกเฮาซอยการตั้งใจผู้จะไปเอ็นแนวเอ็นแรง หาลอตรงไปละตรงไปหาละตรงไปละตรงไปหาละ